ขอท่านอาจารย์อธิบายข้อความที่ว่าสัตว์จะละเอียดประณีตมีกรรมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์จะละเอียดประณีตมีกรรมเป็นเครื่องจำแนกกรรมที่เราสะสมมากี่ภพกี่ชาติเนี่ยคือการกระทำกรรมนี้เป็นคำกลางๆนะถ้าไปทำชั่วก็เรียกว่ากรรมชั่วถ้าไปทำดีก็เรียกว่ากรรมดีเพราะฉะนั้นคำว่ากรรมเนี่ยคือการกระทำเป็นกลางๆไม่ดีไม่ชั่วแต่พอไปทำชั่วก็เรียกว่ากรรมชั่วไปทำดีก็เป็นกรรมดีเพราะฉะนั้นการกระทำของเราเนี่ยไอ้กรรมที่เราสะสมไว้เนี่ยทำมาแต่ภพไหนชาติไหนเนี่ยทำมันก็สะสมสะสมสะสมเหมือนกับว่าเราเอาเงินไปใส่ธนาคารไว้เนี่ยไปฝากธนาคารมันก็เก็บสะสมสะสมสะสมไว้ในธนาคารตอนนี้ไอ้เก็บสะสมสะสมไว้มันไม่ได้หายไปไหนถึงคราวเราไปเบิกมันก็ออกมาไอ้กรรมเหมือนกันเนี่ยแหละกรรมมันก็สืบต่อสืบต่อเราก็สะสมสะสมจิตตัวเนี้ยเป็นผู้เก็บเป็นผู้เก็บเป็นผู้เก็บไว้จะเก็บดีเก็บชั่วมันก็เก็บไว้หมดแหละทำอะไรไว้มันเก็บหมดบุญก็เก็บกรรมไอ้บาปก็เก็บเก็บหมดเลยจิตตัวนี้เป็นตัวเก็บไว้ตอนนี้เมื่อถึงคราวให้ผลมันก็ให้ผลมันเป็นตัวผลักดันให้จิตเนี้ยไปรับผลต่างๆกันถ้าหากแม้นจิตไปสร้าง ไปทำไว้ในส่วนหนึ่งไม่อยากรับ ในส่วนนั้นก็ไม่ได้เหมือนกับพวกเราเนี่ย พวกเราไปทำผิดกฎหมายเนี่ย ไปฆ่าเขาเนี่ย ไอเราไม่อยากเข้าคุกเข้าตารางเขาก็มีผู้คุมเราเข้าคุก เนี่ยเห็นไหม ถ้าหากแม้เรา ทำผิดอันนั้นแล้วเนี่ย ถึงแม้เราไม่อยากเข้าคุกเขาก็คุมเราเข้าคุก แต่ถ้าหากเราไม่ได้ทำส่วนนั้นน่ะเราไปทำคุณงามความดีไม่ได้ทำไอ้ผิดกฎหมายบ้านเมืองอันนี้แม้เราอยากจะเข้าคุกเขาก็ยังไม่ให้เราเข้าไอ้กรรมดีกรรมชั่วนี้เหมือนกันเป็นตัวจำแนกให้สัตว์ต่างๆกันได้รับผลต่างๆกัน เพราะนั้นคนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยสัตว์เนี่ยต่างๆเกิดขึ้นมาเนี่ยจึงไม่เหมือนกัน เราเกิดมาเนี่ย หน้าตาผิวพรรณก็ต่างๆกันไม่ได้สวยงามเท่ากันเลย ร่ำรวยก็ไม่เท่ากันเฉลียวฉลาดก็ไม่เท่ากัน เพราะนั้นอานิสงส์เนี่ยอานิสงส์ ของสามประการอันนี้ที่จะทำให้ ตัวส่งเสริมหรือผลพลอยได้ ให้เราเกิดขึ้นมาเป็นคนสวยงามนะหรือเป็นคนเฉลียวฉลาดหรือเป็นคนร่ำรวยเนี่ย อานิสงส์คือผลพลอยได้จากกรรมที่เราสร้าง ท่านก็ว่า อานิสงส์ของการ รักษาศีลเนี่ย ใครมีศีลที่บริสุทธิ์เนี่ย จิตใจมันผ่องใสจิตใจมันสบายหน้าตาผิวพรรณก็ผ่องใสไปด้วยมันไม่มีปริโภคความกังวลมาก่อกวนให้หน้านิ่วคิ้วขมวด นะเพราะฉะนั้นพวกที่มีศีลเนี่ย นะเกิดภพไหนชาติไหนเนี่ยมักจะเป็นคนสวยงาม และเป็นคนไม่เจ็บไข้ได้ป่วยมีอายุยืนยาว เนี่ยอานิสงส์ของการรักษาศีลนะ ตอนนี้อานิสงส์ของการให้ทาน อานิสงส์ของการให้ทานเนี่ยเราให้ทานเจือจานเผื่อแผ่ออกไปเนี่ย ที่เราสะสมไว้สะสมไว้ ก็เป็นเหตุเป็นผลพลอยได้ให้เราเกิดภพไหนชาติไหนเนี่ยจะเกิดมาในตระกูลของคนมีคนร่ำรวย แล้วเราอยู่ก็อยู่แบบร่ำรวย เนี่ยถึงแม้บางทีเนี่ย ไอเราสร้างกรรมไว้มันมีแตกต่างกันอาจจะสร้างกรรมไม่ดีบ้างดีบ้างสะสมไปคือบางทีกรรมไม่ดีมาให้ผลก่อนเราเกิดมาอาจจะเกิดมาในตระกูลของคนจนแต่ว่าอยู่สักระยะหนึ่งเราอาจจะมาขวนขวายสร้างตัวเองให้ร่ำรวยขึ้นมาก็ได้ เนี่ยอานิสงส์เกิดขึ้นมาจากการให้ทาน เนี่ย เช่นว่าในสมัยพุทธกาล ผู้ที่สร้างทานบารมีมามากมายไก่กอง พระพุทธเจ้าก็ยกย่อง พระศิวลี พระศิวลีที่อยู่ในโต๊ะหมู่บูชาเราเนี่ย ที่เป็นรูปหล่อ พระยืนเนี่ยยืนสะพายบาตรแบกกลดเนี่ยองค์เหลืองๆเล็กๆเนี่ย นั่นเรียกว่าพระศิวลี ท่านถือว่าเป็นเลิศในทางลาภสักการะ โดยส่วนมากแล้ว ผู้คนเขา ชาวพุทธเนี่ยเขาไปบูชาตามบ้านตามอะไรต่ออะไรเขามีความเชื่อหนึ่งว่าบูชาพระศิวลีแล้วเนี่ย จะทำให้เป็นผู้ที่ไม่ขาดแคลน ลาภสักการะจะไหลมาเพราะพระศิวลีเนี่ยแต่ชาติไหนภพไหนภพไหนเนี่ยตอนนี้เมื่อท่านเกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดขึ้นมาในชาติไหนชาติไหนก็ตามท่านไม่เคยเกิดขึ้นมาเป็นคนจน มีแต่เกิดขึ้นมาร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยอยู่ตลอดเวลาเมื่อยิ่งเกิดขึ้นมาร่ำรวยท่านก็ยิ่งสร้างทานยิ่งให้ทานให้ทานให้ทานเรื่อยๆจนกระทั่งเกิดมาในภพสุดท้ายเกิดขึ้นมาเป็นพระศิวลีเนี่ย ท่านไปเกิดในตระกูลของเศรษฐีเศรษฐีสองคนผัวเมียพอเศรษฐีผู้เมียเนี่ยตั้งครรภ์ปุ๊บเนี่ย ทั้งที่ตัวเองก็เป็นเศรษฐีมหาศาลพอตั้งครรภ์ศิวลีแล้วเนี่ยโอ้ยิ่งร่ำรวยใหญ่ ลาภสักการะอะไรต่ออะไรทรัพย์สมบัติไหลมาไหลมาไหลมา จนเมื่อศิวลีคลอดออกมาเนี่ยพ่อแม่นี่มีแต่ความการบำรุงบำเรอศิวลีอยู่ตลอดศิวลีเนี่ยไม่เคยขาดแคลนอะไร จนกระทั่งรู้เดียงสามาศิวลีไปเที่ยวไปเล่นอะไรต่ออะไรเนี่ยต้องการอะไรเนี่ยศิวลีจะได้หมดคำว่าศิวลีไม่เคยได้ยินคือไม่รู้จักคำว่าไม่มีต้องการอะไรเนี่ยมันมีมันได้ไปหมดพอก็เป็นปกติของศิวลีเนี่ย กลางวันเนี่ยจะออกไปเที่ยวไปเล่นกับเพื่อน พอกลับมาพอเล่นกลับมาแม่ก็ทำขนมไว้ คอยท่าเด็กศิวลีนี่พอศิวลีเล่นกลับมาก็ได้กินขนม เป็นมาอยู่อย่างนั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆวันหนึ่ง แม่ก็ทำอาหารไว้ทำขนมไว้ศิวลีก็ออกไปเที่ยวไปเล่น พอใกล้เวลาที่ศิวลีจะกลับมาเนี่ย แม่ก็เตรียมเข้าไป จะไปเอาขนมมาไว้ มาจัดไว้ให้ศิวลี แต่พอเข้าไปดูขนมเนี่ยที่ตัวเองทำไว้หมาไปลักกินหมดตอนนี้มันจะได้เวลาศิวลีจะกลับมาจะทำใหม่ก็ไม่ทัน แม่ก็เลยเสียอกเสียใจว่าโอ้โหวันนี้ลูกเราจะผิดหวังแล้ว นับตั้งแต่วันที่ลูกเราเกิดมาเนี่ยลูกเราไม่เคยผิดหวังเลย ต้องการอะไรเนี่ยได้หมดตลอดคำว่าไม่มีไม่ได้เนี่ยไม่เคยได้ยินเลยแต่วันนี้เนี่ย ลูกเราเนี่ย จะต้องผิดหวัง เพราะได้เวลาลูกกลับมาแล้วแม่ก็เสียอกเสียใจแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง พอศิวลีกลับมาถึงศิวลีก็บอกแม่เอาขนมมากิน แม่บอกขนมไม่มีศิวลีไอ้คำว่าไม่มีไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้จักก็บอกแม่เอาขนมไม่มีนั่นก็ได้เอาขนมไม่มีหรอมากินไอ้แม่ก็เลยไม่รู้จะไปอธิบายไอ้คำว่าไม่มีให้ศิวลีฟังยังไงเพราะศิวลีไม่เคยได้ยินแม่ก็เลยไปยกไอ้หม้อเปล่าเนี่ยมาให้ศิวลีดูเดือดร้อนไปถึงเทวดา ด้วยบุญบารมีของศิวลีเนี่ยก็เลยต้องเนรมิตให้ขนมเต็มหม้อก็ยกมาไปเปิดหม้อโอ้โหขนมเต็มหม้ออยู่ ก็ยกขนมมาให้ศิวลีศิวลีกินว่าโอ้โหขนมไม่มีนี่อร่อยมาก วันไหนวันไหนก็เลยขอขนมไม่มีเพราะที่สุดขนมไม่มีเลยต้องเดือดร้อนเทวดาต้องไปจัดให้ศิวลีกินอยู่เรื่อยจนกระทั่งศิวลีเข้ามาบวชพอมาบวชมาประพฤติปฏิบัติธรรมศิวลีไปที่ไหนเนี่ยมีลาภสักการะไหลมาเทมาเหลือเฟือที่ไหนที่ธุรกันดารอดอยากขาดแคลนนี่ศิวลีไปถึงเนี่ยมีแต่ไหลเข้ามาไหลเข้ามา ไม่เคยอดอยากขาดแคลน พระพุทธเจ้าท่านจึงยกย่องศิวลีว่าเป็นเอตทัคคะในทาง ลาภสักการะคือเป็นเลิศเหนือกว่าภิกษุทั้งหลายในทางลาภสักการะ นี่ด้วยอานิสงส์ของการสร้างทานบารมีมา ตลอดเวลาฝั่งตรงกันข้ามเราผู้ที่ไม่เคยสร้างทานบารมีมาเนี่ยพระเรวตะพระเรวตะเนี่ยชาติไหนภพไหนเนี่ยเกิดมาเนี่ยไม่เคยสร้างทานบารมีมาเลยนะแต่ศีลรักษาภาวนาทุ่มเทแต่ทานบารมีเนี่ยไม่เคยสร้างเพราะนั้นเรวตะเนี่ยเกิดมาชาติไหนชาติไหนจนอยู่ตลอดเวลาเนี่ยทุกอย่างอดจนขาดแคลนอยู่ตลอดจนกระทั่งเกิดมาในชาติสุดท้ายเกิดมาเป็นเรวตะเนี่ยไปเกิดในครรภ์ของหญิงโสเภณีพอหญิงโสเภณีคลอดลูกออกมาเนี่ยเป็นผู้ชายเนี่ยเขาก็จะฆ่าทิ้งถ้าเกิดเป็นลูกผู้หญิงเขาก็เลี้ยงสืบต่อเป็นโสเภณีต่อไป ตอนนี้พอคลอดลูกออกมาเป็นผู้ชายแหละเนี่ย ไอ้ตัวจะไปฆ่าทิ้งหรือก็ด้วยความรักด้วยความสงสารลูกไอ้ถ้าจะปล่อยไว้หรือ ไอ้ทางสำนักเขาก็จะฆ่าทิ้ง ผลที่สุดเลยรักลูกของตัวเองหนีออกมาหนีออกมาก็เลยคิดว่าเราเอาลูกเนี่ยวางไว้ในถังขยะ อาจจะมีคนใจบุญมาพบเข้าลูกเราก็ไม่ตายแต่ถ้าเราเอาไว้เนี่ยลูกเราก็ต้องถูกเขาฆ่าตาย เพราะนั้นหญิงโสเภณีนี้ก็เลยลักเอาลูก ออกมาไปทิ้งไว้ในถังขยะ พอดีวันนั้น ก็พระสารีบุตรออกมาบิณฑบาต ก็บิณฑบาตผ่านมาก็ได้ยินเสียงเด็กร้อง แว่แว่อยู่ก็ไปมองในถังขยะก็เห็นเด็กผู้ชาย ว่า ท่านก็เลยว่าเอาละวันนี้เราบิณฑบาตได้เด็กก็พอละท่านก็เลยอุ้มเด็กกลับมาอุ้มเด็กกลับมาท่านก็ไปฝากไว้กับโยมอุปถากของท่านให้เลี้ยงเพราะท่านจะมาเลี้ยงเด็กตัวแดงๆเนี่ยมันก็เลี้ยงไม่ได้อย่างนี้แหละก็เลยไปฝากโยมอุปถากซึ่งเขาเป็นเศรษฐี ให้เลี้ยงเด็ก ให้ทีหนึ่ง เศรษฐีนั้นก็ยินดีรับเด็กจากพระสารีบุตรก็เลี้ยงเนี่ยตอนนี้เด็ก แม้เศรษฐีก็ตามเขาก็มีลูกมีหลานเยอะแยะ พอจะเอาอะไรมาให้เด็กคนนี้เนี่ยไอ้ถูกลูกหลานคนอื่นมันแย่งเอาหมด เหลือแต่ของตกหล่นของเหลือเดนจากเด็กนั้นเด็กอื่นๆแล้วจึงได้มากับเด็ก เรวตะนี้เป็นอยู่อย่างนั้นตลอดมาเลยนะจะขนมนมเนยหรือจะอาหารการกินอะไรต่ออะไรจะเอามาให้เด็ก เรวตะนี้ก็ถูกเด็กอื่นแย่งเอาจนกินกันสนุกสนานเพลิดเพลินจนเหลือแต่ของตกหล่นเรี่ยราดของเหลือเดนที่เขาไม่เอาแล้วเขาไม่กินแล้วจึงได้ตกมาถึงเด็กคนนี้ เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา จนกระทั่งอายุอยู่ในวัยที่พอบวชได้บวชเป็นสามเณร พระศรีวลีก็ไปเอามาบวชเณร พอบวชเณรไปบิณฑบาตที่ไหนที่ไหนเถอะไป มีแต่พระรับไปหมด พอมาถึงสามเณรองค์นี้เนี่ยเหลือแต่ของตกหล่นเหลือเศษๆอยู่ก้นถาดนี่แหละจึงมาใส่บาตรแต่สามเณรองค์นี้ สามเณรองค์นี้ก็คิดอยู่เรื่อยไปข้างหน้าก็คงได้ไปข้างหน้าก็คงได้แต่ว่าไม่ได้สักทีหนึ่งได้แต่ของเหลือเดน เป็นอยู่อย่างนั้น จนกระทั่ง เป็นพระ ก็ไปบำเพ็ญเพียร ไปบำเพ็ญเพียรอยู่ในถ้ำ ขณะที่บำเพ็ญเพียรอยู่ในถ้ำก็เกิดป่วยไข้ด้วย ก็ไปสำเร็จเป็นพระอรหันต์อยู่ในถ้ำ พอสำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็ป่วยไข้หนักไปบิณฑบาตไม่ไหว ก็นอนโซอยู่ในถ้ำผู้เดียวนั่นแหละ ก็ไม่ได้อยู่ได้กินแต่ว่าสำเร็จเป็นพระอรหันต์นี้จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยใกล้จะตายเนี่ยใกล้จะนิพพานเนี่ย พอดีพระสารีบุตรท่านเล็งฌานเห็น ว่าลูกศิษย์ของเราเนี่ย เรวตะเนี่ยจะนิพพานในวันนี้ ท่านก็มาพิจารณาโอ้เรวตะเนี่ยลูกศิษย์เราเนี่ย ไม่เคยได้รับของปาณีตเลยไม่เคยได้อยู่ได้ใช้ได้กิน ของดีของปาณีตเลยก็สงสารลูกศิษย์ ก็ว่าเอายังไงวันนี้เป็นวันสุดท้ายของลูกศิษย์เรา ก่อนจะนิพพานเนี่ยก็อยากจะให้ลูกศิษย์เนี่ยได้ขบฉันของดีของปาณีต พระสารีบุตรก็ออกไปบิณฑบาต พอไปบิณฑบาตโอ้โหมีแต่ของดีของปาณีตของเลิศของประเสริฐทั้งนั้นเลยใส่บาตรมาจนเต็มบาตร พระศิวลีพระ สารีบุตรก็เดินไปหาลูกศิษย์ คือพระเรวตะที่ถ้ำ พอไปถึงก็บอกเอาเรวตะ เธอจงฉันอาหารอันปาณีตนี้เถิด เราได้ไปบิณฑบาตมาแล้ว ได้นำอาหารอันปาณีต นี้มาเพื่อเธอเธอจงรับประทานจงฉันภัตตาหารนี้เถิดเรวตะก็ลุกขึ้นมาฉันพอจับไปใส่ปากอาเจียนออกจับใส่ปากอาเจียนออก เนี่ยไม่เคยสร้างทานบารมีมาขนาดนั้นนะ จับเข้ามาใส่ปากแล้วออกออกออก จนพระสารีบุตรมาพิจารณาโอ้โหลูกศิษย์เราเนี่ยไม่เคยสร้างทานบารมีมาเลยผลที่สุดก็เลยบอกลูกศิษย์ว่าเอาดูก่อนเรวัตะเธอจงอาศัยบารมีของเราเถิด เธอจงจับชายผ้าเหลืองของเราแล้วจงฉันภัตตาหารนั่นเถิด เรวัตะก็จับชายผ้าเหลืองชายจีวรของพระสารีบุตรแล้วก็ฉันภัตตาหารนั้นพอจับใส่ปากได้3 คำนิพพานเลย นะดูสิเพราะนั้นเรื่องอันนี้เนี่ยการสร้างไว้การสร้างสมไว้เนี่ย จึงให้เชื่อเถอะว่า ของใครของมันนะ ถ้าหากเราสร้างไว้เนี่ย ยังไงยังไงก็ต้องตกใส่มือเราถ้าเป็นของเรานะ ถ้าหากเราไม่สร้างไว้เนี่ย เราอยากแสนอยากนะแม้มันตกใส่มือเรายังต้องหลุดไปเลย ที่ทั่วไปเขาเรียกวาสนาวาสนาเนี่ย โอ้ยถ้าไม่มีวาสนาคือไม่ได้สร้างมาก่อนเนี่ยทำยังไงยังไงมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ไม่มีหรอก แต่ถ้าสร้างวาสนามาไว้เนี่ยในทางร่ำรวยทางมีเนี่ยให้ทานมาไว้เนี่ย ยังไงยังไงมันก็ต้องตกใส่มือเรานะตกใส่มือตัวเอง มีนิทาน เล่าไว้ ถึงเรื่องการสร้างวาสนาอันนี้ ก็มีตาเฒ่าคนหนึ่ง แกก็ขยันขันแข็งหาอยู่หากินนะ พอกลางคืนเนี่ย แกก็ไปหาก้านนกก้านบางแหละ กลางคืนก็ได้ไฟฉายได้ปืนไปหาก้านนกก้างบางไปเรื่อยไปนั่นแหละ จนสว่าง มาเลี้ยงชีพไปหาแล้วก็ได้มาได้นกได้บางมาก็ไปหาแลกข้าวแลกปลาแลกอาหารมาอยู่มากิน บางคืนก็ไปหาก้านกบก้านเขียด ไป หากบหาเขียดทั้งคืนพอเช้ามาก็เอาไปขาย แลกเปลี่ยนเป็นข้าวปลาอาหารมาอยู่มากิน หาอยู่หากินอย่างนั้นจนเฒ่า ก็ไม่ร่ำไม่รวยสักทีหนึ่ง หาเช้ากินค่ำหาค่ำกินข้าวอดอดอดอยากอยากขาดขาดเขินเขินอยู่อย่างนั้น หากินไปอยู่อย่างนั้น จนเทวดาสงสาร เทวดาโอ้เฒ่านี่มันก็ขยันขันแข็งดีอยู่นี่ กลางคืนนี่มันหากินทั้งคืน มันไม่หาไอ้ ก้านนกก้านบางมันก็ไปหาก้านไอ้กบก้านเขียด มันขยันขันแข็งอยู่แต่มันก็หาไม่พออยู่พอกินอยู่นะ ทั้งๆมันขยันขันแข็ง เทวดาก็เลยสงสารโอ้ยถ้าปล่อยมันอย่างนี้ไป มันก็อดจนอยู่ตลอดชาตินั่นแหละไป ก็เลยไหนๆมันก็หากินขยันขันแข็งมาจนเฒ่าชราแก่ชราอย่างนี้แล้ว ก็ให้มันรวยไปซะ ทีหนึ่งพ้นความอดจนไปซะ เทวดาก็เลยเอาไอ้เงินเอาทองอ่ะเอาเพชรนิลจินดาใส่ไหไว้แบบนี้ ใส่ไหไว้แล้วก็ไปแขวนกิ่งไม้ไว้ คืนนี้ไอ้ตาเฒ่านี่มาก้านนกก้านบางก็จะเห็นไอ้ไหเงินไหทองนี่ ก็มาปลดเอาไหเงินไหทองไปทีเดียวก็รวยเป็นเศรษฐีเลี้ยงชีพได้สบายเลยแหละ เทวดาก็ไปแขวนไว้กิ่งไม้ พอคืนนั้นไอ้ตาเฒ่านี่ก็ไปหาก้านกบก้านเขียดแล้วบัดนี้ ตามันก็มองแต่ข้างล่างนั่นแหละลอดใต้ไหไปลอดใต้ไหมาจนสว่างจ้อย ไม่ได้ ก็กลับมาเปล่าๆเนี่ยแล้ว ไอ้เทวดาโอ้ตาเฒ่าเอ้ยมันไม่ตามไม่มองเงยหน้ามองสักแป๊บหนึ่งเว้ย ทำยังไงเอาไปได้ไม่เอาละเอาไปวางไว้ ที่ทางเดินน่ะหรอวะ เอาคืนนี้ตาเฒ่ามากั้นกบก้านเขียดก็จะเห็นเลยไห เงินไหทองพอข้ามมาตาเฒ่าก็ไปหาก้านนกก้านบางซะเดินข้ามไหไปข้ามไหมาเลยตามันไม่มองลงต่ำเนี่ย มันมองอยู่บนฟ้าเนี่ยจะไปเห็นได้ยังไงล่ะไหม ก้านก็ไปจนสว่างก็ไม่ได้อะไร ก็เป็นอยู่อย่างนี้ไอ้เทวดาไปแขวนไว้ยอดไม้มันก็มองหาข้างล่างเอาไปไว้ข้างล่างก็มองหายอดไม้ โอ้ยทำยังไงยังไงก็มันก็ไม่ได้สักทีหนึ่งเทวดาโอ้ยตาเฒ่าเอ้ยถ้าไม่ให้มันโดยตรงเนี่ยมันคงจะไม่ได้หรอมั้งมัน ตอนนี้เทวดาก็เลยมาดักรอไว้เลยมาดักไว้กลางทาง ดักอยู่กลางทุ่งนาเลยนะไป พอตาเฒ่ามาผ่านมาที่กลางทุ่งนา ไอ้เทวดาก็เข้าไปหาบอกเอ้ยตาเฒ่าตาเฒ่านี่ ไอ้เรามีธนูวิเศษอยู่ชุดหนึ่ง ไอ้ธนูวิเศษเนี่ย ถ้าเราอธิษฐานต้องการอะไรเนี่ย เรายิงธนูขึ้นไปเนี่ย ไอ้ธนูดอกนี้มันจะดลบันดาล ให้เราได้สมปรารถนา ตกมาที่ไหนเนี่ยเราจะได้ ไอ้สิ่งที่เราปรารถนาเต็มอันนั้น เช่นว่าเราปรารถนาเงินทองเนี่ย เราอธิษฐานปรารถนาเงินทองแล้วเรายิงธนูขึ้นไปไอ้ธนูตกลงใส่ทุ่งนาเนี่ยเราจะได้เงินได้ทองเต็มทุ่งนาเลยแต่ไป เอาก็เลยให้ธนูไอ้ตาเฒ่านั่น ไอ้ตาเฒ่านั่นก็เอาโอ้ยดีใจเลยเว้ยอยู่กลางทุ่งนาเนี่ยไหมผู้ข้าปรารถนาได้ทองคำหรือวะยิงธนูขึ้นไปเนี่ยธนูก็ปิ้วขึ้นไปพอตกมาแป๊กมันใส่ไอ้เปลือกกระบอกกันนะ <laughs> เลยได้ทองเต็มเปลือกกระบอกใช่ไหมเอาไม่พอสลึงหนึ่งนี่ไอ้เปลือกกระบอกกันอะ ก็ทั้งมันยิงอยู่กลางทุ่งนาเนี่ยมันตกใส่เปลือกกระบอกคิดดูดิ ไอ้เทวดาบอกโอ้ยกูหมดปัญญาแล้วมึงได้เท่านี้เหรอวาสนาของมึงเลยเทวดาหนีไปเลยก็เท่ากันเลยได้ไอ้ทองแค่เต็มเปลือกกระบอกกันแล้วมันได้เต็มสลึงหนึ่งหรือเปล่าเราเอาทองไปใส่เปลือกกระบอกดูเด้อ ขนาดไปยิงอยู่กลางทุ่งนานะไม่ยังขนาดนั้นเนี่ย ก็เนี่ยวาสนาของเขาเท่านั้นเนี่ย ใช่ไหมล่ะ ถ้าเป็นของเราวาสนาของเรายังไงมันก็ต้องตกใส่มือเราถ้าไม่ใช่ของเราจับใส่มือเราขนาดไหนมันยังต้องหลุดไปเลย นี่แหละอันนี้ท่านแสดงถึงอานิสงส์ของการสร้างทานบารมี ส่วนความเฉลียวฉลาดเนี่ย เกิดขึ้นมาจากการภาวนา การภาวนาเนี่ยมันภาวนาอยู่เรื่อยแม้ยังไม่ละกิเลสหมดสิ้นไปจากจิตนะยังมีเชื้อแห่งการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเกิดภพไหนชาติไหนก็เป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด เนี่ยเกิดขึ้นมาจากการภาวนา แล้วตรงกันข้ามกับความเฉลียวฉลาด ไอ้พวกปัญญาอ่อนไอ้ใบ้บ้า นั่นน่ะนั่นท่านก็ว่าอานิสงส์จากการไอ้ขี้เหล้าเมายาอยู่นี่ นั่นน่ะมันปัญญาอ่อนตั้งแต่มันยังไม่ทันตายแล้วตายมันจะไปปัญญาสูงได้ยังไงมันก็ปัญญาอ่อนเนี่ยเกิดมาปัญญาอ่อนใบ้บ้า เสียจริตนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะมันก็อานิสงส์มาจากการขี้เหล้าเมายา ไอ้พวกเราให้ระวังไว้เด้อเกิดขึ้นมาปัญญาอ่อนเนี่ยคิดดูดีไหมเกิดขึ้นมาเป็นใบ้เป็นบ้าเนี่ยดีไหมล่ะ ถ้าไม่ดีเลยอย่าไปสร้างในสิ่งที่จะให้เกิดอย่างนั้น พวกขี้เหล้าเมายาแหละมันแน่นอนเลย มันเป็นบ้าปัญญาอ่อนตั้งแต่ยังไม่ทันตายตายแล้วมันจะไม่บ้าไม่ปัญญาอ่อนได้ยังไงใช่ไหมล่ะพิจารณาดู เตือนเจ้าของให้ดีนี่ บ่แม่นคูกันเล่นซื่อๆด้วยนี่